ค่ะ นี่จะอยู่ที่อาคาร4เดินเข้าอาคาร4มาพอมาถึงให้เรามาจุดนี้ก่อน เพื่อมายื่นเอาใบที่จะเอาเอกสารให้เขาก็จะมีใบขับขี่เก่าบัตรประชาชน แล้วก็ ใบรับรองแพทย์ ถ้า อบรมออนไลน์มาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ ทางเข้าชั้น2เรามาชั้น2เสร็จลุกไปต่อคิว ถ้าจองคิวมาให้ไปตามเส้นสีฟ้า ถ้า walk in จะเป็นเส้นสีเหลือง แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ ไปลงข้อมูลเอายื่นเอกสารให้เขาเสร็จปุ๊บออกมาทางด้านนี้ แล้วก็ขึ้นไปชั้น 3 เพื่อทดสอบสายตา หลังจากนั้นลงมา แล้วก็มาเอาบัตรคิวที่ จุดนี้ก่อนเพื่อไปที่เส้นสีเขียว รอเรียกคิว ทำบัตรตามช่องนี้ เสร็จกลับบ้าน
ที่ปรากฏเป็นสีแดงให้อ่านสีแดง สีเหลืองให้อ่านสีเหลือง สีเขียวให้อ่านสีเขียว โดยจะทำการทดสอบสีละ 3 ครั้ง รวมเป็น 9 ครั้ง หากท่านทำการบอกสีถูกต้อง 6 ครั้ง ถือว่าผ่านการทดสอบครับ จุดที่ 2 การทดสอบสายตาทางลึก การทดสอบสายตาทางลึก เป็นการทดสอบความสามารถในการมองเห็นในทางลึก เพื่อให้สามารถคาดการณ์และกะระยะความห่างของรถ เพื่อนำมาปรับใช้ในการแซง การหยุด หรือการจอดรถอย่างปลอดภัย ให้ผู้เข้ารับการทดสอบ ถือกล่องรีโมทสำหรับทดสอบไว้ ตาต้องมองตรงไปที่เครื่องทดสอบ ท่านจะเห็นเสาสีขาว2ต้น เสาทางด้านขวามือ จะอยู่กับที่ ส่วนเสาทางด้านซ้ายมือจะเคลื่อนที่ได้ ที่กล่องรีโมท การทดสอบปฏิกิริยา เป็นการทดสอบความสามารถในการใช้เบรกเท้า ผู้เข้ารับการทดสอบ ต้องสามารถควบคุมรถให้หยุดรถได้ทันที อย่างปลอดภัยเมื่อมีวัตถุหรือสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้ารถ ให้ผู้ทดสอบนั่งณจุดที่กำหนดให้ ตามองตรงไปที่เครื่องทดสอบ จากนั้น
เหยียบ
ใช้เฉพาะเท้าขวาข้างเดียวในการทดสอบ โดยเริ่มเหยียบคันเร่ง ค้างไว้จนไฟสีเขียวสว่างขึ้น และเมื่อไฟสีแดงสว่างขึ้น ให้ท่านย้ายเท้าขวามาเหยียบทดสอบสายตาทางกว้าง การทดสอบสายตาทางกว้าง เป็นการทดสอบความสามารถ ในการใช้สายตามองในมุมกว้าง เพื่อให้สำรวจและมองเห็นสิ่งต่างๆ ที่ส่งผลต่อการขับขี่รถ โดยไม่กรอกสายตาไปทางซ้ายหรือขวา
ถ้าเราเอาหน้าเข้าไปมันจะมองไม่เห็นนะ
ให้ผู้เข้ารับการทดสอบ วางสันจมูกแนบกับเครื่องทดสอบ ตามองตรงไปด้านหน้า ห้ามเหลือบตาไปด้านข้าง หรือกรอกตาไปมา เมื่อผู้ควบคุมการสอบ กดปุ่มที่รีโมท จะปรากฏจุดสีแดง สีเขียว หรือสีเหลือง
สีเหลือง
ด้านข้าง ทางข้างทางด้านซ้าย และด้านขวา ให้ท่านบอกชื่อสีให้ถูกต้อง
อ๋อ